สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมนะครับ รุ่นรากหญ้านะ ตัวนี้ออเดอร์มาจากโคราชนะครับ ผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เดี๋ยว test กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจะส่งนะครับ ผมลูกค้าชื่อคุณไพรินนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยว test เป็นเพลงแนวลูกทุ่งกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับรุ่นรากหญ้าตัวนี้นะครับ เสียงพุ่งๆชัดๆนะครับ ลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ
กลมเล่หัวหน้าจอกงอกเริ่มข้าวจับแล่ปันนั้นลาวเริ่มงอกแงก กดโทรศัพท์หารายชื่อโมเด็ก ก็แก๊ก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 มันตาลาวโทรหาน้องติ้งละไปออกน้องแต้วทักไปหาน้องแมวเสียงน้องแม่รับทาย
ชุดซับนะครับ
ว่าโทรพิษแต่ยังดีที่หัวไวบอกคิดถึงรู้ไหมจึงได้โทรมา ผมบนหัวก็เริ่มบางสายตาก็ฟาฟางเลยต้องสวมแว่นตา พอปีนี้ก็เริ่มมามีข่าวว่าปีหน้าน่าจะใช้ฟันปลา
ความถี่ตั้งแฟลตนะครับ ไม่ได้ boost เพิ่มนะ แล้วก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เป็นความถี่ที่ออกมาจากปรีตรงๆนะครับ power เป็นสัญญาณ full range นะครับ
ปลายกลางคนต้นแก่เยสกี เห็นความคิดตีกลับยับลังคอน ผู้ฟังเสียงบกพร่องไม้รานซอมกอมกอมเงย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 กอมกอมยับตาลาวกินห้องเมียวเมียวกายับเขียวไม่ออกเงือกวันพันบอกว่าเริ่มรับไม่ได้คนพี่ล่วงเป็นพอลุงแล้วรู้ไหมหมูเห็ดเป็ดไก่ต้มให้เปื่อยงามงาม ช่วงชีวิตที่แก่ลงนั่งขึ้นสะพานของเริ่มเดินลงไปบ่อยๆต่ออายุที่เริ่มถอยในของกินที่อร่อยชื่นใจสว
เดี๋ยวผมตัดความถี่ให้ดูนะครับ
ผมบนหัวก็เริ่มบางสายตาก็ฝ้าฟางเลยต้องสวมแว่นตา
ตัวนี้ปลายเสียงแหลมนะครับ
พอ
ในกลางแหลม
ปีนี้ก็เริ่มมามีข่าวว่าปีหน้าน่าจะใช้ฟันปลอม
เสียงโป๊ะๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ปลายกลางคนต้นแก่แย่สกี เห็นความคิดตีกลับยับลัง ผู้ฟังเสียงบกพร่องไม้รานซอมกงกงเงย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 กงกงยับตาลายกินของเหี่ยวเหี่ยวขยับเขียวไม่ออกเนื้อควันมันบอกว่าเริ่มรับไม่ได้
ความถี่นะครับ
คนพี่ล่วงเป็นพอลุงแล้วรู้ไหม
ความถี่ปรับนุ่มแข็งได้นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นะ
หมูเห็ดเป็ดไก่ต้มให้เปื่อย
ก็แล้วแต่ความถี่เพลงด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเบสจะออกแนวหนักๆแน่นๆนะครับ ความถี่อยู่ช่วงประมาณ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับผมก็จะอยู่ในช่วงที่เบสหนึบๆแน่นๆพอดีนะครับไม่นุ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับแนวแสดงสดพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งในเรื่องของคำสั่งซื้อหรือว่าการกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อใน Shopee นะครับผมให้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ลูกค้ามีโค้ดมีอะไรก็กดสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ผมมีโค้ดส่วนลดลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็คือราคาปรีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะลดเพิ่มมาหนึ่งร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีโค้ดมี coin มีอะไรนะครับผมกดลดได้อีกนะครับผมสำหรับตัวนี้นะและที่สำคัญนะครับผมมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้สั่งเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าพร้อมจะส่งนะครับตอนนี้นะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ